ทีมทีมเราเก่งกว่าไหม
เก่งกว่าเก่งกว่า
ทำไมเราไปถึงเก่งกว่ามั่นใจขนาดไหน
อ่อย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 ไว้
นี่มั่นใจว่ากี่ศูนย์เนี่ยทีมเนี้ย
น่าจะสิบอ่ะ
น่าจะสิบเลยเหรอ
ตอนนี้เสมอเจ็ดเจ็ดใช่ไหม ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่ง
อันนี้อันนี้เราส่งตัวจริงลงยังเนี่ย
ส่งส่งแล้วส่ง
อันนี้ชุดจริงแล้วนะ
จริงแล้วมีแค่นี้เนี่ย
อ่าเกมวันนี้
งั้นงั้นพี่ไม่เท่าไหร่หรอกให้พูดว่าไงดี
อ่ะพูดไปเลยพูดไปเลยพูดไปเลยอย่าไปสนใจปกตินี่เราเราเราชอบทีมฟุตบอลทีมอะไรครับถ้าเป็นทีมลีกอะครับ
อ่าลีชอบแมนยู
ชอบแมนยูแล้วแมนยู แล้วทีมอะไรมันกากครับ
แมนยูครับ
แมนยูกาก คู่ต่อสู้เป็นไงครับ
ก็ดูฟอร์มแล้วพอสู้ได้ครับเอ่อเนี่ยมีตัวนี้ครับพี่เบอร์สิบแปดเนี่ย
เบอร์สิบแปด คนคนเนี้ยนะ
ใช่ผมว่าต้องต้องฝึกอีกเยอะ
คนเนี้ย เอาต้องฝึกเยอะใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าคนเนี้ยไปปากเก่ง
ชอบทีมอะไรครับ
สเปอร์ครับพี่
ชอบสเปอร์แล้วทีมอะไรมันกากครับ
น่าจะแมนยูครับ
Where you ฟันปลอม
Where you from โอ้
โอเค
Where you come from
Uh, I uh, come from uh, บู
บูไน
Yeah, บุรีรัมย์
โอเค
พูดไทยได้ไหม
พูดไทยได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
พูดลาวได้ไหม
บอกว่าได้ครับ
ขิงทีมฝั่งนู้นหน่อย
อ่าก็สูสีอยู่แต่ก็โดนเรายิงไปอยู่ตอนนี้เรานำอยู่แปดเจ็ด
ผล แปดเจ็ด
ตอนนี้ก็สูสีแต่พี่ก้องเขาคล่องมากเลยนะ เป็นเป็นนักฟุตบอลเลยล่ะ
อ๋อ อืม
ไวด้วย
ไวด้วย
ใช่แต่ก็สู้ทีมเราไม่ได้นะ
ทีมเราเก่งกว่า
ครับ
ครับผมโตนะครับโตสตรีครับตัวแทนสตรี
อ่า
ผมว่าพี่ก้องวันนี้ดูจากการเล่นแล้วก็ถือว่าโอเคครับ
ถือว่าเก่งไหม
เก่งครับเก่งนี่ครับเนี่ย
เก่ง
ไปยิงแล้วยิงแล้วไป โอ้ โกโกโก
อะไรของมึง
ครับ โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรเราชื่ออะไรชื่อโต้
โตครับ ลอตโต้ครับอันนี้บูมครับบูมครับ
ลอตโต้ สาวในโรงเรียนใครสวยสุด
แจนครับ
ชื่อแจงเอามีแฟนแล้ว
แจนครับสวยสวยสวยใจครับ
เก็บกระเจียวไว้เยอะเชื่อกู โอเค โอเคโอเคขอบคุณครับผลประกอบผลประกอบการออกมาแล้วครับเมื่อกี้สิบแปดครับ
โอ้โหสิบแปด
เราอ่าเราอยู่ฝั่งแปดนะ ขิงไว้ซะเยอะ
ก็เหลืออีกตั้งชั่วโมง
อ่าช่วยขิงทีมเมื่อกี้หน่อยครับเป็นไงฮะ
เล่นเก่งมากครับ
เล่นเก่งมากเลย อืม
เหนื่อย
พี่พี่ว่าทีมมันกากไหม
ผมเนี่ยกากครับ
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับ
คุณว่าทีมเมื่อกี้นี้เป็นไงครับฝีมือ
อ่ะงั้นงั้นน่ะ
งั้นงั้นกากนะ
พวกผมเนี่ย ถ้าพวกเราแล้วก็ ถ้าฟิตนะ
อืม ถ้าฟิต
เละ
เมื่อกี้แล้วทำไมไม่เราไม่ฟิตอ่ะ
อะไรนะครับ
เมื่อคืนไปเที่ยวมาแล้วครับ
สามวันติดแล้วครับ
อ๋อ นอน
เที่ยวครับ
นี่คือบรรยากาศฮะ เด็กอยากถ่ายกับพี่ก้อง แต่พี่ก้องเหนื่อย
เด็ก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 เดี๋ยวเอา ด้วยกันนะถ่าย